ไป
เฮ้ย พี่พี่ดูถูกหมออย่างผมได้ไงอะ
เอออ่ะไป เปิด
ครับผม
หลบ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  ระวังมันยิง
เอาไม่ได้ดูด้วยมวยยิงได้กระสุนผม
โอ้ยเชี่ย เชี่ยกูโดน โอ้มันยิงทะลุข้างนอกเลยเลยนี่หว่า ตีไหนวะ โอ้โห เฮ้ยหมอหมอวะมาหมอ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
หมอ นี่ไงเร็วๆ เออเร็วๆรักษาด่วนเลย อุตส่าห์หลบแล้วมันยังยิงโดนอยู่อ่ะหา ซีสี่เหรอโอ้นัดเดียวซีสี่เหรอ ทำอุปกรณ์
Easy, easy. This wound will open up.
โอ้ยม้วนผ้าพี่เอามาอยู่สามม้วนน่ะนะ ครับไอ้ครับครับเป็นม้วนผ้าเอาเร็วๆ ไม่เป็นไรมียากิน
ไม่ต้องครับของพี่อาร์ ไม่ละผมผมมีผ้าอันนั้นมาอยู่
น้ำเฉยโอเคแป๊บหนึ่ง ป๊าบแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่
ว่าว่าแล้วลืมพกอะไรลืมพกผ้าฆ่าเชื้อมาพกมาแค่ไม่กี่อันเอง อุตส่าห์ค้าไปตั้งเยอะ พักฟื้น พี่อานอนลงดิ แป๊บนึงก็ขึ้นละ
อ่า จิตไอไปไปด้านข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กับกับพีมจะเข้าไปก่อน ไอ กิดกิดไปไปไอไปไปไปล่อหุ่นด้านข้างยิงปืนใส่มันถอดถอดที่กระบอกเสียงออก
ผมไม่ได้ใส่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่พี่นอนพักสัก สามนาทีก่อนเอาเอาเอา ขึ้นยากนะวะ stamina ไอหัวใจเนี่ย โอ้โหขาดขาดขาดวิตามินเพียบเลยว่ะ
เอาเสร็จยังพี่
เออ พอพอได้อยู่ไอ้ล่อล่อด้านไอ้ด้านด้านข้างเนี่ยไหมคนหนึ่งอะฟิล์ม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 มามาหาพี่กิดกิดไอ้ล่อล่อหุ่นหุ่นไอ้หุ่นไอ้ไอ้หุ่นหุ่นไปด้านข้างได้ไหมตัวเดียวตัวไอ้บังเกอร์เนี่ยเลยเนี่ยเตรียมเตรียมเตรียมยิบยิงยิงปืนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูรอถอดถอดถอดที่เก็บเสียงยัง
ไม่ได้ใจ
ฟิล์มฟิล์มย่องลงย่องลงนั่นเห็นเห็นไหมเห็นไหมที่บอกอยู่ เจ็บเจ็บไหมอ่ะฟิล์มฟิล์มเตรียมเตรียมเตรียมมามามาหาพี่เอาวิ่งเอาเก็บมามอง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 เอาฟิล์มเปิดเปิดทำไมรีบเปิดเกินอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอรอกิจก่อนอะไร รอกิจ รอกิจเข้ามาก่อนตอนนี้
แป๊บนึงนะผมทำแผลอยู่นะ คูณสี่สองอันเลย
อืม เออ สิบนาทีสิบสิบนาที เออ
Easy.
พี่ออกมาก่อนแล้วจะได้ไปตลาดแล้วไอ้เข้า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 กันไปสองคนเด้อ
เอาแล้วผมกลับไงล่ะ
บ้าน ฮะ
แล้วผมกลับไงล่ะ
ขับขับขับรถพี่กลับเลยไอ้พอพอพี่เข้ามา
พี่อะไรกลับไง
ฮะ
พี่กลับไง
ก็ไอ้ตอนไอ้ตอนเย็นเดี๋ยวค่อยมารับพี่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ผมไม่เข้า
เข้าไงไอ้แม่บ้านด่าเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวซ่อมรถแป๊บนึง แม่แรงเอาไว้ไหนอีกแล้ววะ มันยิงใครอะนะ
กระหน่ำเลย
เข้าเข้ากันไปก่อนสองคนเด้อ
ไปไปก็ไปพร้อมกันนี่พี่ เอามาไปก็ไปพร้อมกัน
ยิงกันยิงกันยิงกัน เออนั่นแหละ อ่า
อุ้ยเจ็บเลือดออก เลือดออกที่พายแล้ว
เอ้า
อะไรพี่
มายังไง มายังไงเนี่ย นั่งลงนั่งลง โอ้พีมตาย
แป๊บนึงนะพี่หมอก็เจ็บอยู่หมอก็เจ็บอยู่โดนหลายนัดเลย
บอกให้นั่งลง ชุบไม่ได้ด้วย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไอใส่ใส่กล่องไว้ให้
เหี้ยเอ้ยขาก็พิการ พี่ก็จอดรถใกล้เกินรอบหน้าจอดตรงนี้พี่ที่ผมยืนอยู่นี่
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.